สวัสดีค่ะ สาระที่สำคัญของหนังสือ Get Involved ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก บทที่ เจ็ด จะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ แปดสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า นะคะ โดยในบทนี้มีชื่อว่า Going Unplugged สำหรับเนื้อหาที่สำคัญในบทนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ โครงสร้างประโยค หน้าที่ทางภาษาเกี่ยวกับวิถีชีวิต การทำกิจกรรมผ่อนคลาย ฟังบทสนทนาที่ไม่เป็นทางการเกี่ยวกับการหาทางไปยังสถานที่ต่างๆ ผู้สนทนาเกี่ยวกับประสบการณ์ของบุคคล ผู้สนทนาถามและบอกทาง อ่านบทความเกี่ยวกับการพักผ่อนหลีกหนีจากความวุ่นวาย เขียนเรียงความให้เหตุผลสนับสนุน หรือโต้แย้งเกี่ยวกับการใช้สื่อเทคโนโลยีในห้องนอน ค้นคว้าข้อมูลและจัดทำแบบทดสอบเกี่ยวกับความรู้ทั่วไป จัดทำใบปลิวหรือแผ่นพับนำเสนอแผนการจัดงาน Unplugging Day ในโรงเรียน เรามาดูรายละเอียดในบทที่ เจ็ด กันนะคะ
ค่ะเนื้อหาในหน้าที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า จะเป็น vocabulary ซึ่งคุณครูอาจจะเริ่มจากให้นักเรียนเตรียมความพร้อม โดยให้นักเรียนอ่านชื่อหน่วยการเรียนรู้ Going Unplugged คุณครูตรวจสอบความเข้าใจและอธิบายความหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ unplug ว่าหมายถึง For a device, it means disconnected from electricity. For a person, it means not using any electrical or digital devices. หลังจากนั้นคุณครูจะนำนักเรียนเข้าสู่กิจกรรม W D Y T หรือ What do you think นะคะ คือ Could you unplug for a day, a week, a month, or even longer? คุณครูตั้งคำถามชวนสนทนา What kind of things do you usually plug in? หากนักเรียนไม่เข้าใจคำว่า plug in คุณครูแนะนำให้นักเรียนลองเดาความหมาย โดยเทียบกับ unplug นักเรียนช่วยกันให้ข้อมูลหรือเสนอความเห็นตามประเด็นคำถามของคุณครู How much time do you spend on your phone or laptop every day? What harmful effects could there be of too much screen time? How do you feel if you can't check your phone or social media? How important is it to take a break from looking at a screen every day? Have you ever taken a break from using your phone or internet? How long was it for? How did you feel? What do you think would happen if you unplugged all your devices for a day, a week, or even longer?
เนื้อหาในหน้าที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด จะเป็นเรื่อง Reading and Critical Thinking นะคะ โดยหัวข้อที่เราจะพูดถึงในหน้านี้คือ an article สำหรับกิจกรรมที่ หนึ่ง ถึงกิจกรรมก่อนอ่าน ให้นักเรียนดูภาพและอ่านชื่อบทความ Are you ready to unplug? ในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบห้า คุณครูตั้งคำถาม What are the people in the photo doing? Why did they choose to visit this place?
How could the photo relate to the title? คุณครูตรวจสอบความเข้าใจความหมายอีกนัยของ unplug ในที่นี้ unplug เท่ากับ to take a break or relax. นักเรียนทำกิจกรรมคู่ อ่านคำสั่งและคำถามของกิจกรรมที่ หนึ่ง แล้วดูภาพในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบเจ็ด อีกครั้ง และช่วยกันตอบคำถาม รอเฉลยหลังทำกิจกรรมที่ สอง กิจกรรมที่ สอง ถึงกิจกรรมระหว่างอ่าน นักเรียนฟังไฟล์บันทึกเสียงบทอ่าน และอ่านบทความตามในใจ เพื่อตรวจสอบข้อมูล ความหมายของคำในกิจกรรมที่ หนึ่ง ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ส่วนที่คิดว่าสัมพันธ์กับคำตอบ กิจกรรมที่ สาม ถึงกิจกรรมระหว่างอ่าน นักเรียนอ่านคำถามข้อ หนึ่งถึงหก แล้วลองตอบคำถามก่อน โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากการอ่านครั้งแรก จากนั้นนักเรียนอ่านอีกครั้งเพื่อตรวจทานคำตอบ หาข้อมูลเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูล นักเรียนอาสาบอกคำตอบ กิจกรรมที่ สี่ ถึงกิจกรรมหลังอ่าน นักเรียนอ่านคำอธิบายศัพท์ข้อ หนึ่งถึงหก จากนั้นนักเรียนเลือกคำศัพท์ที่พิมพ์ตัวหนาจากบทความมาเติมให้ถูกต้อง นักเรียนอาสาบอกคำตอบ เพื่อนในชั้นเรียนช่วยตรวจสอบ คุณครูขยายความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์ grid ว่าหมายถึง the electricity network to go off the grid ว่าหมายถึง to go without the electricity, to live with energy from alternative sources such as solar or wind energy. กิจกรรมที่ ห้า ถึงกิจกรรมหลังอ่าน นักเรียนอ่านประโยคข้อ หนึ่งถึงหก แล้วเลือกคำศัพท์จากกิจกรรมที่ สี่ มาเติมประโยคให้สมบูรณ์ คุณครูสุ่มนักเรียนบอกคำตอบ กิจกรรมที่ หก ถึงกิจกรรมหลังอ่าน นักเรียนอ่านคำแนะนำในหัวข้อ Subskill Referencing ที่พิมพ์ตัวอักษรสีม่วง คุณครูอธิบายเพิ่มเติมว่า reference คือคำหรือกลุ่มคำที่ใช้อ้างถึงคำหรือกลุ่มคำที่เคยกล่าวมาแล้ว หรือที่กำลังจะกล่าวต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ซ้ำๆกัน การเข้าใจและรู้จักคำที่เป็น reference จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจสารที่ผู้เขียน หรือผู้พูดต้องการจะสื่อได้ชัดเจน ไม่เข้าใจคลาดเคลื่อน ลักษณะของ reference เช่น determiners this, that, these, those, there เช่น Nan is in the north of Thailand, but I haven't been there. There เท่ากับ Nan. Pronouns he, she, they, it เช่น Some people don't use their cell phone. They use a landline instead. They เท่ากับ some people. The former and the latter เช่น We stayed at the hotel and the campsite. The former was rather expensive. The latter was cheap but very cold. The former เท่ากับ the hotel. The latter เท่ากับ the campsite.
Using a substitute word เช่น Some people unplug their phones. By doing so, they reduce their stress. So เท่ากับ unplugging their phones. นักเรียนดูคำ reference และตัวเลือกในข้อ หนึ่งถึงหก แล้วเลือกตัวเลือกที่ตรงกับคำ reference ในแต่ละข้อ กิจกรรมที่ เจ็ด ถึงกิจกรรมหลังอ่าน นักเรียนทำกิจกรรมคู่ สนทนาถามตอบตามประเด็นข้อ หนึ่งถึงสอง คุณครูสุ่มนักเรียนบางคู่นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการสนทนา คุณครูเพิ่มเติมข้อมูลได้ดังนี้นะคะ Unplugging Days หรือวันแห่งการงดใช้โทรศัพท์ หรือวันแห่งการพักและหลีกหนีจากหน้าจอ เป็นวันที่จัดขึ้นทั่วโลก แต่วันจัดที่แน่นอนอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละที่ วัตถุประสงค์ของวันนี้คือ การรณรงค์ให้คนออกห่างจากโลกดิจิทัลอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากคนเราไม่หมกมุ่นกับการใช้โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ดิจิทัล คนเราจะมีมีโอกาสได้ใช้เวลากับครอบครัว เพื่อน คนที่รักและชุมชนอย่างมีคุณภาพ ถึงไม่สามารถห่างจากหน้าจอเต็มวันได้ แต่การพักจากหน้าจอแล้วหันมาใช้เวลากับพวกคนจริง ที่แวดล้อมได้บ้างก็ยังดี การงดใช้โทรศัพท์หรือวันแห่งการพัก และหลีกหนีจากหน้าจอส่งผลดีต่อสุขภาพหลายประการ เช่น ลดความเครียด ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ไม่เสียเวลาไปกับพะวงกับสื่อสังคมออนไลน์ หรือการเล่นอินเทอร์เน็ต คนเราจะพบว่ามีเวลาว่างมากขึ้น แทนที่จะนั่งจดจ่อจ้องหน้าจอ เราจะมีจังหวะได้เคลื่อนไหวร่างกายซึ่งดีต่อสุขภาพกาย อีกทั้งสุขภาพจิตจะดีขึ้น เพราะไม่ต้องคอยเฝ้าติดตามเรื่องของคนอื่นในโลกออนไลน์ และหันมาใส่ใจคนรอบข้างได้มากขึ้น
สำหรับหน้าที่ แปดสิบแปด จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ grammar นะคะ ในบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ the passive voice โดยในกิจกรรมที่ หนึ่ง ให้นักเรียนทำกิจกรรมคู่ อ่านประโยคตัวอย่างในกรอบ แล้วช่วยกันเติมโครงสร้างและหลักการใช้ข้อ หนึ่ง และ สาม นักเรียนอาสาสมัครบอกคำตอบ นักเรียนคู่เดิมศึกษาทำความเข้าใจหลักการใช้ และตัวอย่างประโยคในกรอบ Quick Review หัวข้อ Grammar The Passive Voice ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสาม คุณครูนำค้างให้นักเรียนช่วยกันสรุปรูปแบบและหลักการใช้อีกครั้ง คุณครูตรวจสอบความเข้าใจเพิ่มเติมโดยตั้งคำถามเกี่ยวกับประโยคตัวอย่างในกรอบ เช่น Why is the passive voice used in each sentence? กิจกรรมที่ สอง ให้นักเรียนอ่านประโยคข้อ หนึ่งถึงแปด แล้วช่วยกันระบุ tenses ของรูปกริยาที่พิมพ์ตัวหนา นักเรียนทำกิจกรรมคู่ ช่วยกันเขียนเรียบเรียงประโยคแต่ละข้อให้อยู่ในรูป the passive voice นักเรียนอาสาสมัครเขียนประโยคบนกระดานคนละประโยค เพื่อนๆ คนอื่นช่วยตรวจสอบ กิจกรรมที่ สาม นักเรียนอ่านกรอบข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ get ครูช่วยขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ get บวก passive voice Get บวก passive voice เป็นโครงสร้างภาษาที่มีลักษณะไม่ค่อยเป็นทางการ มักใช้ในภาษาพูด นิยมใช้สื่อถึงสถานการณ์โชคร้าย หรือโชคไม่ดี เช่น My bike got stolen ส่วนโครงสร้าง be บวก passive voice จะใช้ในภาษาที่เป็นทางการมากกว่า Get บวก passive voice จะใช้ร่วมกับ active verbs หรือที่เรียกว่า dynamic verbs หรือ action verbs ซึ่งเป็นคำกริยาแสดงอาการ การกระทำ มีการขยับเคลื่อนไหว เท่านั้น เช่น My favorite cup got broken จะไม่ใช้กับ stative verbs หรือ stative verbs ซึ่งเป็นคำกริยาแสดงสภาวะที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ความสัมพันธ์ ประสาทสัมผัส สภาวะความเป็นอยู่ และการวัดหรือการประมาณค่า เช่น เราจะไม่ใช้ว่า she gets loved by her students แต่สามารถใช้โครงสร้าง be บวก passive voice ว่า she is loved by her students. Active verbs ใช้ได้ทั้งในโครงสร้าง get บวก passive voice และ be บวก passive voice เช่น My phone got unplugged และ My phone was unplugged. คุณครูนำทางให้นักเรียนช่วยกันแต่งประโยคคำถามที่ใช้ get บวก passive voice โดยใช้คำกริยาในกรอบ เช่น Do you get distracted easily when you are studying? นักเรียนทำกิจกรรมคู่ แบ่งกันเขียนประโยคคำถามที่ใช้ get บวก passive voice โดยใช้คำกริยาในกรอบคนละ สาม คำ โดยไม่ซ้ำกัน จากนั้นแลกกันตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไข นักเรียนอาสาสมัครพูดประโยคคำถามคนละประโยค เพื่อนในชั้นเรียนช่วยตรวจสอบ กิจกรรมที่ สี่ นักเรียนคู่เดิมพูดสนทนาถามตอบ โดยใช้คำถามที่เขียนขึ้นในกิจกรรมที่ สาม กิจกรรมที่ ห้า นักเรียนกวาดตาอ่านย่อหน้าอย่างรวดเร็ว ครูตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับ twenty-four seven ว่าหมายถึง twenty-four hours a day, seven days a week นักเรียนเติมกริยาในรูปที่ถูกต้องลงในข้อ หนึ่งถึงเจ็ด นักเรียนอาสาบอกคำตอบ ต่อไปหน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะ จะเป็น vocabulary and listening ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในบทนี้คือ expressions with make and do โดยในกิจกรรมที่ หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านชื่อแบบทดสอบ Could you do without your phone? และอ่านเฉพาะสถานการณ์ในย่อหน้าแรก ยังไม่ต้องอ่านตัวเลือกข้อ A และ B และส่วนที่เหลือ ครูตั้งคำถาม What would you deal with this situation? และรับฟังทุกคำตอบ นักเรียนทำกิจกรรมคู่ อ่านแบบทดสอบทั้งหมด ยกเว้นส่วนเฉลยผลของแบบทดสอบ แล้วช่วยกันศึกษาความหมายของคำศัพท์ที่พิมพ์ตัวหนาในบทอ่าน โดยสามารถใช้พจนานุกรมช่วย คุณครูสุ่มนักเรียนบอกความหมายคำศัพท์ นักเรียนแต่ละคนทำแบบทดสอบ เลือกข้อ A หรือ B ที่คิดว่าตรงกับตนเอง และอ่านเฉลยผลของแบบทดสอบ เปรียบเทียบว่าตรงกับความเป็นจริงของตนเองหรือไม่อย่างไร คุณครูสุ่มถามนักเรียนบางคน นักเรียนยกมือว่าใครเลือกข้อ A หรือ B เพื่อนับจำนวนดูผลในภาพรวมของชั้นเรียน กิจกรรมที่ สอง นักเรียนดูตารางหัวข้อ make และ do และดูตัวอย่างคำที่ใช้คู่กับ make และ do ในตารางแต่ละข้อเทียบกัน คุณครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ expressions with make and do do มักใช้ในสำนวนที่พูดถึงกิจกรรม งานหรือภาระข้อผูกมัดต่างๆ ที่ต้องทำ เช่น do karate homework make มักใช้ในสำนวนที่พูดถึงการสร้าง การผลิต หรือการก่อให้เกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น make a cake a noise นักเรียนพิจารณาคำศัพท์ในกรอบแล้วเลือกคำไปเติมลงในตารางให้สัมพันธ์กับหัวข้อ คุณครูเขียนตารางบนกระดาน ให้นักเรียนอาสาออกไปเขียนคำตอบคนละคำ เพื่อนช่วยกันตรวจสอบ นักเรียนศึกษากรอบ Quick Review หัวข้อ Vocabulary Expressions with Make and Do ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสาม คุณครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ expressions with make and do Do มักใช้ในสำนวนที่พูดถึงกิจกรรม งานหรือภาระข้อผูกมัดต่างๆ ที่ต้องทำ เช่น do karate homework make มักใช้ในสำนวนที่พูดถึงการสร้าง การผลิต หรือการก่อให้เกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น make a cake a noise นักเรียนพิจารณาคำศัพท์ในกรอบ แล้วเลือกคำไปเติมลงในตารางให้สัมพันธ์กับหัวข้อ คุณครูเขียนตารางบนกระดานให้นักเรียนอาสาออกไปเขียนคำตอบคนละคำ เพื่อนช่วยกันตรวจสอบ นักเรียนศึกษากรอบ Quick Review หัวข้อ Vocabulary Expressions with Make and Do ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสาม จากนั้นนักเรียนฟังการออกเสียงคำและฝึกออกเสียงตาม หัวข้อที่เรียนในบทนี้อีกหัวข้อหนึ่งคือ an informal conversation โดยในกิจกรรมที่ สาม กิจกรรมก่อนฟัง ให้นักเรียนดูภาพและบอกชื่อสถานที่ในภาพ คุณครูให้ข้อมูลเบื้องต้นว่า นักเรียนกำลังจะได้ฟังบทสนทนาระหว่างแอนนา มากัส และแอนดี้ เกี่ยวกับการหาทางไปสถานที่ต่างๆ ในเมืองซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย นักเรียนอ่านคำสั่ง คำถาม และชื่อสถานที่ในกรอบของกิจกรรมที่ สี่ เพื่อตั้งเป็นจุดประสงค์ในการฟังเพื่อหาคำตอบ กิจกรรมระหว่างฟัง ดู Audio Script สี่สิบห้า ท้ายเล่ม คุณครูพิจารณาหยุดไฟล์บันทึกเสียงเป็นระยะตามความเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมคู่ แลกเปลี่ยนสาระที่ได้จากการฟัง เมื่อนักเรียนฟังครบสมบูรณ์แล้ว ก็ช่วยกันสรุปคำตอบ จากนั้นนักเรียนแลกเปลี่ยนการเปรียบเทียบคำตอบกับเพื่อนคู่อื่น คุณครูสุ่มนักเรียนบางคนบอกคำตอบ คุณครูให้ข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้ ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์หรือโรงโอเปร่าซิดนีย์ สถาปัตยกรรมสีขาว รูปทรงเฉพาะตัวอันเป็นเอกลักษณ์แห่งเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เปิดใช้ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เป็นศูนย์ศิลปะการแสดงอเนกประสงค์ที่ประกอบด้วยพื้นที่จัดแสดงโอเปร่า ละคร การเต้นรำ และการแสดงดนตรี Hyde Park เป็นสวนสาธารณะที่สวยงามในเมืองซิดนีย์ โดดเด่นด้วยพืชพันธุ์ประจำถิ่นมากมาย The Rocks Market เป็นตลาดนัดสุดสัปดาห์กลางแจ้งในเมืองซิดนีย์ อยู่ใกล้กับซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ มีร้านค้า ร้านอาหาร และพื้นที่แสดงดนตรี รายล้อมด้วยตึกรามบ้านช่อง และสถาปัตยกรรมอันสวยงาม ชื่อ Rocks น่าจะมาจากอาคารหินทรายที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมระหว่างฟัง ดู Audio Script สี่สิบห้า ท้ายเล่ม นักเรียนคู่เดิมอ่านคำสั่งของกิจกรรมที่ สี่ และอ่านทำความเข้าใจประโยคข้อ หนึ่งถึงหก ตั้งเป็นจุดประสงค์การฟังเพื่อหาคำตอบ คุณครูขยายความว่า ประโยคเหล่านี้มีข้อมูลที่ผิดอยู่ นักเรียนจะต้องแก้ไขให้ตรงกับข้อมูลที่ได้จากการฟัง นักเรียนฟังไฟล์บันทึกเสียง และแก้ไขประโยคให้ถูกต้อง จากนั้นนักเรียนฟังไฟล์บันทึกเสียงอีกครั้งและเพื่อตรวจคำตอบ นักเรียนอาสาสมัครบอกคำตอบ กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมระหว่างฟัง ดู Audio Script สี่สิบหก ท้ายเล่ม นักเรียนอ่านเกี่ยวกับ Subskill Understanding Words from Context ในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบเก้า คุณครูขยายความเพิ่มเติมว่า บางครั้งในการฟังหรืออ่าน นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจความหมายของคำทั้งหมด แต่เราสามารถพยายามทำความเข้าใจความหมายโดยรวม แล้วใช้บริบทแวดล้อมช่วย ในการเดาความหมายของคำบางคำที่เราไม่คุ้น หรือไม่รู้จักได้ นักเรียนทำกิจกรรมคู่ ดูคำศัพท์ข้อ หนึ่งถึงห้า และอ่านนิยามศัพท์ข้อ A ถึง G แล้วไฟล์บันทึกเสียง แต่ละข้อที่จะช่วยให้นักเรียนเดาความหมายของคำศัพท์ได้ แล้วนักเรียนเลือกจับคู่คำกับนิยามศัพท์ที่สัมพันธ์กัน นักเรียนแต่ละคนแลกเปลี่ยนกันตรวจสอบคำตอบกับเพื่อนคู่อื่น คุณครูสุ่มนักเรียนบางคนบอกคำตอบ กิจกรรมที่ หก กิจกรรมหลังฟัง นักเรียนทำกิจกรรมคู่ พูดสนทนาถามตอบและแสดงความคิดเห็นตามประเด็นคำถามข้อ หนึ่ง และ สอง ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบ จะเป็นเรื่อง grammar นะคะ โดยหัวข้อที่เราจะคุยกันคือเรื่อง the passive voice modal verbs สำหรับกิจกรรมที่ หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านและเปรียบเทียบตัวอย่างประโยค the active voice และ the passive voice ในกรอบ จากนั้นนักเรียนช่วยกันเติมหลักการใช้ให้ถูกต้อง นักเรียนศึกษาทำความเข้าใจตัวอย่างประโยคในกรอบ Quick Review หัวข้อ Grammar the Passive Voice Modal Verbs ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสาม คุณครูนำทางให้นักเรียนช่วยกันสรุปรูปแบบและหลักการใช้อีกครั้ง กิจกรรมที่ สอง นักเรียนอ่านประโยคข้อ หนึ่งถึงห้า แล้วเขียนประโยคใหม่เป็นในรูป the passive voice นักเรียนอาสาสมัครเขียนประโยคบนกระดานคนละประโยค กิจกรรมที่ สาม นักเรียนเขียนประโยคให้สมบูรณ์ในรูป the passive voice จากนั้นนักเรียนจับคู่และกันดูคำตอบ นักเรียนอาสาสมัครพูดประโยคคนละข้อ เพื่อนช่วยกันตรวจสอบ กิจกรรมที่ สี่ นักเรียนระดมสมองช่วยกันเสนอว่า มีอะไรบ้างที่เรามักให้คนอื่นช่วยทำให้เรา เช่น cut our hair, repair our phone, check our eyesight, et cetera นักเรียนอ่านตัวอย่างประโยคในกรอบแล้วช่วยกันสรุปโครงสร้าง have get something done นักเรียนศึกษาทำความเข้าใจตัวอย่างประโยคในกรอบ Quick Review หัวข้อ Grammar have get something done ในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสาม คุณครูนำทางให้นักเรียนช่วยกันสรุปรูปแบบและหลักการใช้อีกครั้ง คุณครูให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ causative forms ว่าโครงสร้างที่นักเรียนพบในกิจกรรมนี้เรียกว่า causative forms ใช้พูดบรรยายเกี่ยวกับสิ่งที่เราขอให้ผู้อื่นทำให้ เช่น We had the pipes checked by a plumber. He had his grass cut by a landscaper. ยังมี causative forms ในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะระบุผู้ช่วยทำสิ่งนั้นๆ ในประโยคด้วย การใช้โครงสร้างรูปแบบนี้แสดงว่าผู้พูดต้องการเน้นความสำคัญของผู้ทำและสิ่งที่ทำเท่าๆกัน เช่น We had a plumber check the pipes. He got a landscaper to come and cut his grass. โครงสร้าง have บวก person บวก base form do get บวก person บวก to do ในหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด จะเป็นหัวข้อ Real World Speaking ซึ่งหัวข้อสนทนาในบทนี้จะเกี่ยวกับ giving directions สำหรับกิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมก่อนพูด ให้นักเรียนอ่านคำสั่งและคำถามของกิจกรรมที่ หนึ่ง จากนั้นนักเรียนดูวิดีโอรอบที่ หนึ่ง แล้วตอบคำถาม คุณครูตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นทักษะการคิดเพิ่มเติม เช่น Why can't the woman help Allison? Who can help Allison and why? กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมก่อนพูด นักเรียนอ่านบทสนทนาในกิจกรรมที่ สาม แล้วลองเติมบทสนทนาดูก่อน โดยใช้ข้อมูลเท่าที่จำได้จากการดูวิดีโอครั้งแรก จากนั้นนักเรียนดูวิดีโออีกครั้ง เพื่อตรวจทานคำตอบและปรับแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมก่อนพูด นักเรียนศึกษา Key Phrases ในกรอบที่มุมล่างขวาของหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบเอ็ด ทำความเข้าใจไปพร้อมกัน นักเรียนสังเกตความแตกต่างของการใช้คำในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันและภาษาอังกฤษแบบอังกฤษ ระหว่าง Field ยู เอส กับ Pitch ยู เค นักเรียนดูวิดีโออีกครั้ง แล้วบอก Key Phrases ที่พบในบทสนทนา
ต่อมานะคะ หน้าที่ เก้าสิบสอง และหน้าที่ เก้าสิบสาม เป็นหัวข้อ writing ค่ะ ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียน a for and against essay กันค่ะ โดยในกิจกรรมที่ สี่ ถึงกิจกรรมก่อนเขียน นักเรียนศึกษาข้อมูลในหัวข้อ subskill using connectors of reason คุณครูเพิ่มเติมว่า ในภาษาอังกฤษมีคำเชื่อมที่ใช้บ่งชี้อนุประโยค หรือข้อความแสดงเหตุผล เช่น because because of due to และ on account of นอกจากนี้ as since for ก็ใช้ในการแสดงเหตุผลได้ ตำแหน่งของ because สามารถอยู่ต้นประโยค หรือกลางประโยคก็ได้ ถ้าอยู่ต้นประโยคจะต้องใช้เครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมาคั่นระหว่างประโยค เช่น My phone stopped working because it had run out of battery. Because my phone had run out of battery, it stopped working. วลีเช่น for this reason, for these reasons, that's why, that's the reason why ก็สามารถใช้ในการพูดแสดงเหตุผลได้เช่นกัน เช่น Phones are a distraction. That is why they are banned in school. นักเรียนดูการใช้คำเชื่อมที่พิมพ์ตัวหนาในเรียงความ แล้วเลือกคำเชื่อมมาเติมลงในตารางข้อ หนึ่งถึงสอง และตอบคำถาม What follows each one? A clause, a noun, or something else? นักเรียนอาสาสมัครบอกคำตอบ คุณครูตั้งคำถามตรวจสอบความเข้าใจ และแยกแยะการใช้ because และ because of โดยให้นักเรียนช่วยกันเรียบเรียงประโยคในข้อ หนึ่งถึงสี่ ใหม่ ถ้าประโยคเดิมใช้ because ให้สลับมาใช้ because of ถ้าประโยคเดิมใช้ because of ให้สลับมาใช้ because
คือกิจกรรม Project อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า นะคะ คุณครูเริ่มต้นกิจกรรมนี้ด้วยการตั้งคำถาม Could you unplug for a day, a week, a month, or even longer? คุณครูบอกนักเรียนว่านักเรียนเคยพบคำถามนี้มาแล้วตอนเริ่มหน่วยการเรียนรู้นี้ คุณครูตั้งคำถามให้นักเรียนลองย้อนคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนได้อ่านมาและสะท้อนพฤติกรรมของตนเอง เช่น Do you think it is important and beneficial to take a break from phones and other devices from time to time? Why? How long could you go without technology? What could you do to limit your phone use? Do any of you have ever used controls on your phone to limit your usage of social media? Do you think this could be helpful or not? Why? ครูรับฟังทุกคำตอบและความคิดเห็น ภาระงานของกิจกรรมนี้ที่คุณครูมอบให้นักเรียนทำเป็นกลุ่มนะคะ คือจัดทำใบปลิวหรือแผ่นพับนำเสนอแผนการจัดงาน Unplugging Day ในโรงเรียน นักเรียนอ่านคำสั่งและทำความเข้าใจ Learning Outcomes ภาระงานคือให้นักเรียนเตรียมจัดทำใบปลิวหรือแผ่นพับนำเสนอแผนการจัดงาน Unplugging Day ในโรงเรียน คุณครูให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์ flyer American English เท่ากับ leaflet British English นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอ เพื่อเป็นแนวทางในการทำโครงการนี้ และเรียนรู้จากคลิปวิดีโอ พร้อมทั้งรายละเอียดของวิดีโอสคริปต์ที่อยู่ในคู่มือครู ใช้ประกอบความเข้าใจของนักเรียนได้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
เป็นการทบทวน grammar ของบทที่ เจ็ด นะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก โดยจะมีหัวข้อตรงกับที่อยู่ในบทเรียน แต่เป็นการทำแบบฝึกหัดทบทวนอีกครั้ง ได้แก่ หัวข้อ The Passive Voice และหัวข้อ The Passive Voice Modal Verbs และหัวข้อ Have Get Something Done ให้นักเรียนได้ทบทวนเพิ่มเติมค่ะ
อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็นการฝึกออกเสียง โดยมี Audio Track ที่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบห้า ให้นักเรียนได้ฝึกฟังและออกเสียงตามค่ะ
อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ จะเป็นหัวข้อ Project Planner ของบทที่ เจ็ด ค่ะ โดย Graphic Organizer ที่ออกแบบมาจะอยู่ภายใต้คำถาม Could you unplug for a day, a week, a month or even longer? ประโยชน์ของการใช้ Graphic Organizer จะช่วยให้นักเรียนวางแผน การนำเสนองาน และปรับได้ตามความพร้อมของนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ นอกจากนี้ในหน้านี้ยังนำเสนอเทคนิค how to create a convincing argument ด้วยนะคะ มีดังนี้คือ หนึ่ง. Keep your argument simple. Don't introduce too many different ideas into the same sentence. two. Use imperatives to tell your audience what to do. three. Use short sentences which contrast two ideas. For example, stand up instead of sitting down. four. Make your arguments attractive to different types of people. five. Ask questions to get your audience thinking and to keep them listening. ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่สำคัญของหนังสือ Get Involved ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก บทที่ เจ็ด ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ